<laughs> โอ้ยทุกคนแนะนำ มากันเต็มเลย โอ้ย <laughs> ผมปิดการแจ้งเตือนแล้วนะครับเนี่ย
Watch where you're pointing that.
ฉันจะไปเลน dark ไปเลยเพื่อน ไม่อยากป่าป่าไม่เป็นอะ
งั้นพี่เป็น mage ได้ปะ
mage เหรอพี่เล่นไม่เก่งนะ mage อะ แต่ว่าเล่นได้ แป๊บนะ พี่เป็น mage ก็ได้ อ่ะ โอเค
You seek my power.
สู้ๆน้องเล่นๆชิวๆชิวๆ ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสแต่ว่าหน้าแบบจริงจังไปแล้ว ชิวชิว โอเค เดี๋ยวดูโหโห ตรงข้ามมีแบทแมนด้วยอะ ไม่เป็นไร เราสู้ได้ มั่นใจไว้สิเพื่อน เก่งมากเพื่อน <laughs> ค่านี้นี่แพ้ทุกเกมเป็นคนแรกที่นายเคสมาโอ้โห บอกเลยตำนาน <laughs> ไม่ได้สิถ้าสมมติว่าไม่ชนะก็ไม่เลิกไงทุกคน มันจะต้องแบบมีแบบให้ทุกคนแคปไปลงบ้างไงแบบเออชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
จะบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยบางกว่าแบบไวโอเลตล้านเท่า
5 seconds. Prepare to engage.
เฮ้ย อะไรเอ้ยอะไรมาโดนเอ้ย
This ground belongs to me.
นี่ยังไม่เริ่มเกมเลยนะคุณยิงผมโดนแล้วเลย ฟ้าใสเพื่อนพี่เรียก
I'll grace them with my presence.
อืมอืมอืม ทุกคนมันตีเบามัก อ๋อคือตรงข้ามเขาไม่ยืนเลนกลางเลยอะ
What's mine is mine.
หนูเล่นป่าแถบนี้ไม่เป็น
สู้ๆน้อง อะไรเอาเลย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  โถ่ย ไม่เป็นไรเราใจกว้าง ให้เขากลับก่อนก็ได้ จะยังไม่คิว เธอ
They will regret this.
มันเปิดไม่ได้ทุกคนเปิดลำโพง หนูลองแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนดูไลฟ์เราไปก่อนนะ เออ โอเค โอ้
They
Dragon and Slayer
เออ หนูเห็นชะตากรรมแล้วอะ
Ally has been defeated.
ไม่เป็นไรตาหน้าใหม่ เอ้ยคุณจะลากผมไปเหรอ จะดึงผมไปเหรอมันไม่ให้เรานะครับ
Has been defeated.
ก็เพิ่มไปเลย เฮ้ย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 
You have been defeated.
แย่มากมาฆ่ากันในป้อมเลย บอกแล้วไม่เล่นนาน ไม่ชนะไม่เลิกไลฟ์นิรันดร์ yes ก็ฝากเพลงผูกพันนิรันดร์ด้วยนะคะ เข้ากับคอนเซปต์เราไลฟ์นิรันดร์ ตรงกลางคือเยี่ยมหนัก
This ground belongs to me.
มาก โอเค กี่โมงแล้วอ่ะอ๋อชั่วโมงแล้วเหรอเร็วจุง
What's mine is mine.
ผมควรต้องไปล่างใช่ไหม ทุกคน นี่ทุกคนดูนะมันเปิดลำโพงไม่ได้จริงๆนี่นี่
An ally has been defeated.
นี่ นี่ก็ไม่ได้ยินเพื่อน
<laughs> They will regret this.
An ally has been defeated.
เอ้ยฆ่ามัน
Enemy ultimate!
โอเคเดี๋ยวนี่แค่อยากมาช่วยเอิร์ธเองอะ ไปบนก็ได้ งานเล่า งานเล่า โอ้ยทุกคนว้าวเห็นแบทแมน ไม่ จะบ้าหรือเปล่าฉันเป็นเมดเธอเป็นอันนี้เธอจะฆ่าฉันดูเวลเธอด้วยฉันก็แพ้เธอดิ บ้าหรือเปล่าโอ๊ย โอ๊ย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  เจ็บเจ็บ โอเค
They shall suffer my wrath.
An ally has been
โอ้ ยเกือบตาย บอกแล้วหนูเล่นตัวนี้กากมากอะ โอ๊ยแล้วไปไหนก้อนไปไหนก้อน คุณเดินช้าขนาดนี้
I'll grace them with my presence.
ปล่อยเลย
Divine.
ใช้ไปก่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวอ่อนเอง โอ๊ยเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยฆ่ากันทำไม
Your tower has been destroyed.
อ่ะซื้อเกาะ เห็นสกอร์แล้วร้องไห้แล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรฟ้าใสพี่ว่าตาหน้าเราชนะ เราเหลือเวลาอีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งอะ
ใช่มีความหวัง
จริง
Vedalin Kosunyan Kozil.
เออใช่มันกดไม่โดนแบบตรงเดินอะมันตื่นเต้นอะทุกคน เอ้ยไม่โดน
What's mine is mine.
ขอเปลี่ยนสลับนิ้วก่อน ฉันกลัวแบทแมนที่สุดแล้วเนี่ย
They will
โอ๊ยเอาอีกแล้ว เป็นไรเอ้ย โอเค
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
ทุกคนคือ หนูต้องไม่ตาย
Enemy onslaught.
แป๊บนึงนะมันกำลังล่าหัวหนูอยู่แน่เลย
Enemy double kill.
กลับบ้านก่อน โอ๊ยแล้วซ่อนในพุ่มโว้ย โอเค เลือดเต็ม ก็อุ่นใจ
They shall suffer my wrath.
พร้อมลุยต่อค่ะ ไปล่างเลยหมายถึงฉันเลย เคได้ จัดไป
I'll grace them with my presence.
โอเคคลิปก่อนแล้วกันนะ ถอยก่อน
This ground belongs to me.
An ally has been defeated.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอิร์ธ
Your team has destroyed a tower.
มังกรเหรอ
<laughs> They will regret this.
ฮะไม่ได้ยิน ฮะ
โอเคช่างเถอะไม่เป็นไรละ
Enemy bloodbath.
แอะ
Tower has been destroyed. You have been defeated.
โอ้โหเพื่อนเพื่อนสู้มาก ฟ้าใสสู้มาก
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
<laughs> เอาหน่อยน้องๆบอกแล้วว่ามือ ทำไมอะหนูต้องสุ่มเจอแต่คนเก่งๆด้วย
An ally has been defeated.
บายบายก่อนนะเพื่อน เรามีลางสังหรณ์ว่า
They shall suffer my wrath.
มันจะโผล่มานั่นไงว่าแล้ว โอ้
An enemy has been defeated.
เอ้ยไม่อยากตายอ่ะ
Your team has destroyed a tower. Enemy has been defeated.
ออกไป โยเป็นแทงทำอะไรเม็ดก็ได้เลย
Double kill.
ป่าซะเลย เล่นตามใจฉัน
I'll grace them with my presence.
โอเค เฮ้ยผมอุ่นใจแล้วผมมีก่อเกิด
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้คิวแล้ว ครับ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยทุกคนเป็นไงเป็นไง โอ้โหโหผมจะตายอ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวช่วยอยู่ห่างๆนะ เดี๋ยวช่วยปัด
What's mine is mine.
skill ให้
Divine
Enemy has been defeated.
โอเค
Enemy dominating. Shut down.
โอ้ย
This ground belongs to me.
Your team has destroyed a tower.
เคเคพี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อน คือแบบว่าเสียงเกมมัน รุนระทึกจริงๆอะทุกคน
They shall suffer my wrath.
เอ้ย ทุกคนหนูมีลางสังหรณ์ว่าแบทแมนมันกำลังจะมาหาหนู นั่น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 ไงไง
Pay attention to Slayer Lane.
They will regret this.
ว่าแล้ว โอ้ยเพื่อนไปไหนกันล่ะ ไม่อยากอยู่คนเดียวอะฮะบอกไม่อยากอยู่คนเดียวไง นั่นไง อยากรักก็ต้องเสีย ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงแค่เพียงโปรไฟล์ ลำบากลำบน เดี๋ยวดูผมเกิด อ้าว
An ally has been defeated.
อ้า
Enemy double kill.
Strike me.
You have been defeated.
ที่จริงเราเก่งนะทุกคน
Your tower has been destroyed.
แต่ว่าเราอาจจะทีมที่เก่งกว่า
Your tower has been destroyed.
จริงทุกคนในเกมนี้คือเก่งกันหมดเลย แต่ว่าการฝึกมันอาจจะแบบไม่เท่ากันเขาอาจจะฝึกเยอะกว่าเราทีมตรงข้าม
Shut down.
ทุกคนคือเก่งมากแล้วเราให้กำลังใจ
Your tower has been destroyed.
เก่งมากทุกคนอะ ให้กำลังใจ จริงๆนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครชมเราว่าแบบเก่งมากเก่งแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกมีกำลังใจ เออเดี๋ยวนะผมยังไม่อยากตายอ่ะ
You have been defeated.
เห็นไหมทุกคน <laughs> เผลอไม่ได้ตายทุกที อ่า แล้วก็ส่งไปหาทีมตรงข้ามว่าอ่อนให้เราหน่อยสิเราเพิ่งเล่นครั้งแรกอะไรเงี้ย เกมตึงเกมตึง ขอบคุณสำหรับดาวครับ I love you นี่
You Kochang Shonin.
เราไม่เน้นแบกเพื่อนเน้นให้เพื่อนแบก
An ally has been defeated.
โอ
Enemy double kill!
้ เกินไป
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เก่งก็ ไม่ได้หมายถึงเรานะคะหมายถึงฝั่งตรงข้าม
Double kill!
อ่ะ โอ้
You have been defeated.
ไม่เป็นไรมีคนตายเยอะกว่าเรา
Ace. Enemy onslaught.
ไม่มีใครเกิดเลยเลย เพื่อนเกิดแล้ว ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะทุกคน เย้ โอ้ยเมื่อไหร่จะเกิด นอนรอแล้วนะ โอเค
Vedalin Kosunyan Kozil.
ฉันไม่รักแกแล้วไอ้แบทแมน เนี่ยมันชอบซ่อนน่ะแบทแมนอะ
Your tower has been destroyed.
เนี่ยดูสัญญาณมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
This ground belongs to me.
ผมระแวง ทุกครั้ง
Enemy ultimate.
คุณก็รู้ว่าเมดสู้ไม่ได้
An ally has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะจะไปหา
Enemy bloodbath.
เอ้ยเพื่อนแป๊บนึงได้ไหมขอ
Been defeated.
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตายตายไปซะ ไม่เป็นไรเผื่อเกมพลิก เรายังพอมีหวังไหม สวยเพื่อนสวย โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับ คำแนะนำ พยายามหลบหลังเพื่อนที่ถึกๆไว้ โอเคค่ะ เราจะไม่ทำตัวแบบเป็นแท้ง เราจะไม่หัวใจแท้งค่ะ
Il Kochang Mean.
โอ้ยยังไม่อยากตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูนะ
Your tower has been destroyed.
ตัวหนูบางมากเลยอะ บางกอกแอร์เวย์มาก
What's mine is mine.
Enemy dominated.
<laughs> เลื่อนไปถึงไม่เห็นแบบอะ
Enemy double kill. Enemy triple kill.
โอ้สุดยอดตรงข้ามอะสุดยอด แล้ว ฉันเลือกอะไร
They shall suffer my wrath.
ได้ไหม เลือกไม่แพ้ได้หรือเปล่า ไม่อยากแพ้เลยแต่ต้องทำใจ เพราะว่าดูสกอร์แล้วไม่น่ารอดเลย
<laughs> They will regret this.
เฮ้ยไม่อยากแพ้ไม่อยากตายเลยเลิกฆ่าเราสักที
All our towers are down. More super minions will be deployed out the lane.
Your tower has been destroyed.
ฉันไม่อยากตายแต่ฉันตายไปแล้ว
Enemy double kill.
สวยพี่สวย อีกรอบ <laughs> เดี๋ยวเล่นอีกตาแล้วก็พักก่อน อีกรอบ